กราบสบายดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Chitsana Only และมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปเฮ็ดยำตีนไก่ไปเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดตีนไก่นี่มันมีอิหยังแหน่แล้วจะเป็นแล้วมันจะแซ่บบ่เทื่อนี้เฮาสิให้พ่อแม่ซิมเนาะว่าเวลาที่เฮาเฮ็ดนี่มันแซ่บบ่ถ้าอยากเห็นแล้วไปเบิ่งกันเลย
ส่วนประกอบผักบัวละพา ตีนไก่ ยอ ปลาหมึก
โอเคเนาะส่วนประกอบของเราหลักๆก็จะมีอ่ะจำพวกนี้แหละแล้วฉะนั้นแล้วเราจึงเอาอ่ะตีนไก่ไปลวกก่อน ซึ่งตอนนี้เราจะรับบทเป็นคนดังเนาะ
การที่เราดังไฟนี่มันก็บ่ได้ยากเลย มีแต่เอาถ่านมาฮองฮองแต่
อันที่จริงอะเตาแก๊สมีได้แต่อันนี้สิดังไฟนึ่งข้าวเลยก็เลยดังถ่านนี่
หลังจากนั้นเราก็เอาถ่านมาฮองฮองหน่อยหนึ่ง แล้วก็หมากปาล์มมาทุบทุบแล้วก็จุดไฟแล้วก็ดังได้เลย
มาวางใส่ลูกคุณหนูคือคงสิบ่เข้าใจดอกบ่แน่ใจว่าคนอื่นเฮ็ดแนวใดเนาะแต่ว่าเราสิลองแกะกระดูกมันออกก่อนเพราะว่าเวลาที่เรากินมันแล้วมันแบบยากมากอุ๊ยมันคือแบบแกะยากคือกันเดะหรือว่าเราสิต้มแบบนี้เลยต้มแบบมีกระดูกเลยวะเอาออกยาก <laughs> ก็ซั้นเราสิเอาแต่เล็บเล็บเล็บนี้ออกแล้วก็แล้วกันอุ๊ยลืมข้างหม้ออะน้ำ
หลังจากที่เราฟันตีนไก่แล้วเอาไปต้มแล้วแล้ว แล้วก็เราก็มาฟันปลาหมึก เอ้ย มาหั่นปลาหมึกให้เป็นท่อนท่อนตามใจมักได้เลย หลังจากที่เราหั่นแล้วแล้ว แล้วเราก็ไปล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะเพื่อความสะอาด โอ๊ย แม่ก็มาเอิ้นเกลือไก่เนาะ <laughs> หลังจากที่เราหั่นหรือว่าล้างปลาหมึกเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาไปต้มกันเลย
เราก็จะซอยจำพวกเครื่องเคียงไว้ทาจะได้ปรุงง่ายๆเนาะก็คือเราจะใส่หอมหัวใหญ่สองหัวนะจ๊ะหอมหัวแดงเป็นเสลียงเสลียงแบบนี้เลยซึ่งสิ่งที่เราจะใส่ก็จะมีหมากนาวแครอทที่เหลือจากเฮ็ด <laughs> แครอทครึ่งหัวก็เอาเศษเล็กเศษเศษน้อยจากตู้เย็นเรามาใส่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองแล้วก็ซอยมะเขือเทศเป็นแบบหั่นเปียงสามเปียงหั่นสี่อันนี้แล้วแต่ความมักเลยว่ามักใส่น้อยใส่หลายปานใดแต่ว่านี่ใส่ประมาณสามหน่วยสี่หน่วยแหละใส่สี่หน่วยเนาะมาซอยเป็นแครอทแล้วก็ฟักเนาะฟักใส่นำกันเลย ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຫອມເປ <laughs> ບໍ່ຮູ້ວ່າພາສາໄທເຂົາເອີ້ນອີຫຍັງ ແຕ່ວ່າ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຫອມເປພາສາລາວ ຂຶ້ນຊ່າຍບໍ່ວະ ເອີ ໜ້າຈະເປັນຂຶ້ນຊ່າຍແຫຼະ ຫອມບາລະພົວ ນີ້ຈະເປັນຕົວຊ່ວຍດັບຄາວໄດ້ດີເລີຍ ຕົວນີ້ມັກແຮງ ຫອມ ໂອ້ໂຫ ແກະອອກມາໄດ້ສ່ຳເນີ້ຍ ສາມາດກິນໄດ້ເລີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິເອົາໄປອຸ່ນກ່ອນ ເພື່ອຄວາມແບບແຊບກວ່າເກົ່າ ໂອເຄເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຊອຍແລ້ວແລ້ວ ເຮົາກໍໄປເບິ່ງຕີນໄກ່ກັນເລີຍວ່າ ຕີນໄກ່ເຮົາມັນໄດ້ສ່ຳໃດແລ້ວຕົວນີ້ ອືມ ພວກເທີ <laughs> ເທີດູ ຕີນໄກ່ຂອງฉัน โอ้นอ ອີແມ່ບອກວ່າຜູ້ໃດທີ່ຄ້າງໝໍ້ອຽງແມ່ນຈະໄດ້ຜົວເຖົ້າ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຕົ້ມແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາຕັກໃສ່ຖ້ວຍກັນ ລວກ ລວກຮອດດອກກັບລູກຊີ້ນ ຕົວນີ້ລືມບອກເນາະ ເວລາທີ່ເຮົາລວກມາໃໝ່ໆ ເຮົາກໍຕ້ອງເອົາໄປລ້າງນ້ຳ ນ້ຳ ລ້າງນ້ຳນ້ຳ ເອົາໄປລ້າງນ້ຳເທື່ອທີ່ສອງ <laughs> ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຕົ້ມຈຳພວກຕີນໄກ່ແລ້ວກະປາໝຶກ ยอแล้วแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลย ตัวนี้แม่นตามใจทุกคนเลยว่าสิมักเค็มมักหวานหรือว่ามักส้มบัดใด แต่ว่าการเฮ็ดอันนี้ก็ต้องแบบเปรี้ยวนำเผ็ดตามเนาะ มะนาวเราก็สิใส่ประมาณนี้แหละ เราก็จะมาเฮ็ดน้ำยำกันเลย อันนี้เป็นน้ำยำที่เราต้มน้ำมะขาม แล้วก็ต้มน้ำปลา แล้วก็ต้มน้ำ น้ำน้ำตาล เพื่อความหอมของมะขามกับใส่บักนาว ใส่มะเผ็ดจ้า อันนี้เป็นมะเผ็ดตำกับมะเผ็ด มะเผ็ดดิบกับมะเผ็ดแห้งแล้วก็กระเทียม ผู้ใดที่บ่มักกระเทียมก็บ่ใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนเลย น้ำปลา ขึ้นกับแต่ละคนเลยว่า มักน้อยมักหลาย อันนี้บ่มีบ่มีบ่มีกำหนดว่า เอ้ย ต้องใส่สองช้อนหรือว่าใส่สามช้อน มันขึ้นกับว่าเรามักเค็มหรือว่ามักหวานจั่งซี้น่ะ ก็บ่รู้สิกะคือกัน แล้วก็คน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นี่จะเป็นผงนัว เอ้ย แป้งนัว ປະລິມານທີ່ໃສ່ ຕອນແລກວ່າຈະໃຫ້ອີພໍ່ກັບອີແມ່ຊິມ ແຕ່ວ່າອີພໍ່ອີແມ່ໄປກິນເບຍແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍຕ້ອງຮັบบทกินเอง ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຊິມເລີຍ ແບບໃສ່ຕາມສັນຊາດຕະຍານ <laughs> ມະເຂືອເທດ ຫອມຫົວໃຫຍ່ ອຸ້ຍ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ ແຊບມາກ ແລ້ວກໍໃສ່ຈຳພວກແບບນີ້ ອ່າ ອື ສັວ ຊີມຈ້ະ ອືມ ຄັບ ສູແຊບອ່ະ คือแบบหอมมาก หอมโหระพา กินแก้มเบียร์คือแบบเลิศเลย เดี๋ยวออกไปซื้อเบียร์ก่อน เป็นไงทุกคน สวยปะล่ะเฮ้ยมันน่ากินมากเธอ อื้อหือ ของโปรด โอ้ยมันน่ากินมาก น้ำลายแตกเลย เสียดายได้กินผู้เดียวอ่ะ มา เริ่ม ยอ อืม อ่า อืมครับ อืม เสียดายพ่อแม่บ่อยู่อ่ะ ให้มากินเบียร์ อืม ผู้ใดแบบหัดเฮ็ดเฮียนอาหารใหม่ๆแม่นสามารถเอาไปเฮ็ดได้เลย สูตรนี้แบบโคตรง่าย แซ่บนำ โอเค คลิปของเราก็จบเพียงเท่านี้ ขออนุญาตไปกินต่อก่อน <laughs> เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.